หอมกลิ่นความรักเบลล่าวิลชวิณกับโมเมนต์ควงหวานท้าสายตาประชาชน หลังจากยอมรับชัดเจนว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่สำหรับเบลล่ารานีแคมเปญกับวิลชวิณเจียรวนนท์ก็เปิดตัวกันอย่างเต็มที่แล้ว โดยก่อนหน้านี้ทริปมูที่ฮ่องกงของเบลล่านั้นเจ้าตัวได้ลงภาพที่มีแต่คุณแม่ผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนๆเท่านั้น จนกระทั่งภาพหลุดว่านั้นก็มีวิวร่วมทริปด้วยรวมไปถึงคุณแม่ปราณีของเบลล่าเองกดไฟเขียวให้กับความรักครั้งนี้ของลูกสาวเต็มที่ด้านเบลล่าเองก็เผยว่าได้มีโอกาสไปเจอครอบครัวของหนุ่มวิวแล้วเช่นกันซึ่งทุกคนก็น่ารักมากๆล่าสุดในโลกโซเชียลมีการเปิดเผยภาพของเบลล่าและวิวขณะใช้เวลาช้อปปิ้งและทานข้าวด้วยกันดูน่ารักและหวานมากๆ